คือกระบวนการวิทยาศาสตร์ในภูมิศาสตร์ของ ทัศนวิสัยของ วิทยาการที่มนุษย์เรามีในประวัติศาสตร์ในอดีตกระทั่งปัจจุบันหรือในอนาคต มันเป็นสิ่งล้ำยุคที่เราจะต้องศึกษา และเป็นแนวทางในการพัฒนาวิวัฒนาการในกระบวนทัศน์เหล่านี้ ในระบบปัจจุบันสงครามดิจิทัลมีความรุนแรงถึงระดับที่สามารถประยุกต์กับวิทยาการในระบบในอดีต เพื่อสัมพันธภาวะการทางด้านความรู้และทักษะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการ manage หรือการเทคโนโลยี สร้างสรรค์กระบวนทัศน์ เพื่อสังคมมนุษย์เรามีเสรีภาพในระบอบที่เราจินตนาการหรือสร้าง image ไว้ในจิตใจของเราและนักวิชาการต่างๆ ในอดีตจนปัจจุบัน ดังนั้นแล้ววิธีการ management ของบุรุษสตรีเหล่านั้นที่มีเสรีภาพและมีความสามารถและศักยภาพ ก็จะต้องมีความรู้ในแง่ของความปลอดภัยทักษะทาง